สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Zindy T นะคะ อยู่ในแมป Dragon Adventure เนาะ ก็มีการอัปเดตนะคะ ในส่วนของ Event Winter เข้ามานั่นเอง ก็ในส่วนของวีคแรกนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวใหม่ก็คือน้องเพนกวินตัวนี้นั่นเอง นี่น้องค่อนข้างที่จะน่ารักนะ แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยกดวิ่งเนี่ยน้องก็จะไถลไปกับพื้นนะคะ แล้วก็มีการแลบลิ้นด้วย น่ะ แลบลิ้นเพื่อเพิ่ม damage ก็เมื่อวานนะคะ สภาพร่างกายไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เลยมีการเลื่อนการลงคลิปไปหนึ่งวันเนาะ ก็วันนี้ก็เสียงแหบแต่ก็ได้อยู่นะคะ ก็อย่ารอนะคะ เสียงแหบนะคะ ร่างกายไม่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการหาไข่กันเนาะ ว่าเราเนี่ยจะหาไข่ได้วิธีไหนบ้าง แล้วก็ทำยังไงบ้างนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ เราจะมีทั้งหมดสองวิธีในการหาไข่นั่นเอง ก็วิธีแรกนะคะ ก็คือการตกปลาบ่อม่วงนั่นเอง เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวสักครู่นะคะ นี่ นี่ขี่น้องผึ้ง อันดับแรกนะคะ นี่เวลาที่บ่อสีม่วงเกิดนะคะ ในแชทเกมเนี่ยจะขึ้นแจ้งเตือนเนาะว่าบ่อตกปลาเนี่ยได้ย้ายที่แล้วนะคะ เราก็ต้องบินหาเนาะ เราต้องบินหาบ่อนะคะ ว่าบ่อเนี่ยอยู่ตรงไหนนี่บ่อจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดตกไปได้เลย ทุกครั้งที่บ่อเนี่ยเคลื่อนที่นะคะ เราจะได้ไข่หนึ่งครั้งเนาะ นี่เราก็ตกเลย นี่ได้มาแล้วนะคะ หนึ่งใบ แล้วก็ตอนที่เราอัดคลิปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาของซานต้าแจกของขวัญพอดีนะคะ ซานต้าแจกของขวัญเนี่ย มันจะแจกของขวัญทุกๆสี่ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีโอกาสได้ของข้างบนนี้เลย แล้วช่วงเวลาไหนที่ซานต้าจะแจกของขวัญบ้างนะคะ ให้เราเนี่ยกดที่แมปเนาะ แล้วก็แป๊บนึงนะคะ ขอตีนี้ก่อน อ่า ให้เรากดที่แมปนะคะ แล้วก็มันจะมีเครื่องหมายตกใจตรงนี้ ให้เราสามารถบินไปดูได้เลยนะคะ ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนาะที่ซานต้าเนี่ยจะ drop ของขวัญ ก็เวลา cooldown ของซานต้าเนี่ยก็จะสี่ชั่วโมงนะคะ ถึงจะมาปล่อยของขวัญทีนึง เราก็ต้องสุ่มเนาะ สุ่มว่าเราเนี่ยจะได้อะไรมานะคะ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบนนี้เลย มีทั้งสีดีตาลีแล้วก็อื่นๆด้วย อ่า เก็บอีกหนึ่งอันนะคะ เก็บอีกหนึ่งอัน นี่ เรามาต่อกันที่วิธีหาไข่เนาะ ก็แบบที่สองนะคะ ก็คือการแลกแต้มนั่นเอง นี่เราจะมีแต้มหิมะทางขวานี้นะคะ ก็วิธีที่เราจะได้แต้มเนี่ย ก็คือเราจะต้องเล่นมินิเกมนั่นเอง มาดูที่อันนี้ก่อนเลยเนาะ มินิเกมอันนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องหาเพนกวินสายลับนะคะ ก็คือมันเนี่ยจะแอบอยู่ตามแมปเนาะ ให้เราเนี่ยเปิดเสียงให้สุดนะคะ แล้วก็บินหาได้เลย ถ้าเราเจอมันหรืออยู่ใกล้ๆมันเนี่ย มันจะมีเสียงนะคะ ให้เราตามเสียงไปได้เลย แล้วก็ในส่วนของมินิเกมอันนี้ ก็คือเราเนี่ยจะต้องตีเจ้าคุกกี้อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะสอนแบบไวๆเลยเนาะ ก็คือหลังจากที่เราเข้าไปนะคะ มันก็จะนับเวลาถอยหลัง แล้วเราเนี่ยจะต้องตีเจ้าคุกกี้ที่เป็นรูปทหารแบบแบบนี้ เราเนี่ยห้ามตีในส่วนที่เป็นเพนกวินนะคะ ถ้าตีเนี่ยมันจะลดเวลาของเราเนาะ ต่อมาอีเวนต์ ไม่ใช่อีเวนต์สิ ต่อมามินิเกมอันนี้นะคะ ก็คือการทำขนมนั่นเอง อย่างอันนี้เราพอจะสาธิตให้ดูได้นะคะ เพราะว่ามันน่าจะไม่นาน อ่า พอเราเข้ามาเนี่ย นี่ มันจะมีรูปให้เราดูทางขวาแบบนี้นะคะ ให้เราเนี่ยกดตามที่มันต้องการเนาะ นี่ แล้วก็ใส่ตามรูปนะคะ ให้ได้มากที่สุดเนาะ พอเราใส่ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มไวขึ้นนะคะ อ่า อ่า เราสาธิตให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือต้องทำให้ครบนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะกดให้มันผิดไปเลยเนาะ อ่า มันก็จะพลาดได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ต่อมาเป็นมินิเกมอันนี้เนาะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องส่งของขวัญนะคะ ก็คือพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะมากดหยิบกล่องของขวัญตรงนี้เนาะ แล้วมันเนี่ยกล่องของขวัญมันจะมีสีบอกนะคะ ว่าให้เราเนี่ยไปส่งบ้านไหนเนาะ และวิธีการส่งก็คือเราเนี่ยจะต้องดูที่ปล่องไฟแบบนี้ อย่างเช่นสีส้มนะคะ ก็มาใส่นี่ สีน้ำเงินใส่นี่ ชมพูใส่นี่นะคะ ก็สามารถใส่ตามปล่องไฟได้เลย ส่วนมินิเกมอันนี้นะคะ ก็คือ Snowman ก็คือมันเนี่ยจะให้เราแข่งกันปั้น Snowman นะคะ ก็วิธีการเล่นเนี่ย พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีกองหิมะอยู่ตรงกลางเนาะ ให้เราเนี่ยไปเอาหิมะมานะคะ แล้วก็มาใส่ที่ฐานของตัวเอง แล้วเราเนี่ยก็ต้องกดพ่นไฟจากมังกรนะคะ เข้าไปที่ลูกบอลหิมะ ให้มันขึ้นสีเขียวติ๊กถูกนะคะ แล้วเราก็หยุดเนาะ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลย มันก็จะนับเวลาถอยหลังนะคะ ส่วนอันต่อมาก็คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ในวิธีเออปีก่อนไม่มีเนาะก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็คืออันนี้ นี่ Snow Down นะคะ ก็คือการจับคู่ทีมเนาะเราจะมีขั้นต่ำเนี่ยสี่คนนะคะ แล้วก็พอเข้าไปเนี่ย มันจะแบ่งเป็นทีมเนาะให้เราเนี่ยยิง snowball นะคะ ใส่ฝั่งตรงข้ามให้โดนนั่นเอง ก็จะนับเป็นแต้มนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยสะสมแต้มเกล็ดหิมะแล้วเนี่ย เราก็สามารถมาแลกได้ตรงนี้เลย นี่ ตรง Penguin Cannon นะคะ ก็คือกด Spawn Egg ไปได้เลย นี่มันก็จะสามารถเสกไข่ได้นะคะ แลกไข่ได้ แลกไข่ได้ หนึ่งใบเนี่ยใช้ทั้งหมด สองร้อย แต้มนั่นเอง ก็เราสามารถกดเลือกได้เนาะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะ spawn สักสามแล้วกัน ปึ้ง อ่า มันก็จะยิงออกไปนะคะ นี่เห็นไหม เราต้องรอให้มันถึงพื้นก่อนเนาะ นี่พอมาถึงพื้นเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปเพนกวินแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเนี่ยเก็บได้เลย แล้วก็วิธีหาแต้มอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือนี่การตีของขวัญนั่นเอง ก็ตีของขวัญเนี่ยมันก็จะบางทีมก็จะ drop น้ำยงน้ำยามาให้เราบ้างนะคะ ก็สามารถตีกับของขวัญได้เลย นี่ อ่า เห็นไหมเราก็จะได้ขวดสีมาด้วย ปึ้ง เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกของไข่กันบ้างดีกว่า นี่ ตัวแรกนะคะก็สกิปเฟอร์ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เจ้านกฮูก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นาดาเลอร์นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัวแพะเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เจ้าตัวแพะ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัวเยตินะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เพนกวิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โทส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็ธาตุนะคะ ธาตุจะมีธาตุใหม่เนาะนี่ ธาตุใหม่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Shooting Star นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มียีนใหม่นะคะ ยีนบิสซาร์ดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ Northern Light เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตในกิจกรรม Winter นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใครที่สนใจซื้อสินค้าในแมป Dragon Adventure เนี่ย ก็สามารถดูได้ที่เพจ Facebook Zindy T ได้เลยนะ มีทั้งบริการเติมเงินเกม มีทั้งการขายมังกร แล้วก็รับหามังกรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย